การเปลี่ยนสายพาน วีออส นะครับ อันนี้อันนี้เป็น วีออส รุ่นที่สองนะครับ ถ้าถ้ารุ่นแรกเส้น power ก็จะสั้น สั้นกว่านี้ประมาณคืบคืบกว่า อันนี้เป็นรุ่นที่สองนะ วีออส รุ่นที่สองแต่สายพานตัวนี้ ตัวขับแอร์ แอร์ไดชาร์จนี้ตัวเดียวกัน แต่ว่า ถ้า power ถ้ารุ่นแรกจะสั้นมาก ไอ้รุ่นสั้นแค่คืบเดียวนี่ สั้นกว่านี้นะครับ คืบเดียวไอ้นั้นนะปีสองปีต้องรีบเปลี่ยนเพราะเพราะว่ามันสั้นแล้วก็ รอบมันไวดูดอัดระเบิดภายมันก็ไปสองสามรอบแล้ว แต่อันนี้ยังพอพอยาวอยู่นะครับ ยังพอยาวก็อายุก็จะ เกินมาครึ่งเท่าตัวนะ แต่อันนี้อายุยืนยาวกว่า เพราะว่ากว่าจะดูดอัดระเบิดคายกว่ามันจะหมุน คือยิ่งยาวยิ่งดี แต่ส่วนมากไอตัว คายไอตัวนี้จะยากครับ คายไอตัว power นะครับปั๊ม power นี่ต้อง ขยับให้ ทุเรศมีร่องครับ ให้ลงน็อตอย่างนั้นน็อตน็อตตัวล่างเบอร์สิบสี่นะ น็อตตัวล่างเบอร์สิบสี่ น็อตน็อต น็อตตัวล่างเบอร์สี่เนี่ย ตัวนี้ต้องต้องขยับให้ทุเรอยู่ตรงเราจะได้ขันน็อตให้แล้วก็ขันยากนะครับตัวนี้ขันยาก แต่พอขายเสร็จเราก็ดึงสายพานมันก็หดหดมาเอง ตอนตอนจะประกอบก็งัดงัดด้านในถ่างออก แต่ตัวนี้จะถอดยากแล้วมันชอบลูด ก็พยายามอย่าใช้ ถ้าใช้หกเหลี่ยมมันก็จะ ใช้สิบสองเหลี่ยมมันก็จะลูดง่าย ถ้าใช้ประแจ ประแจสิบสองเหลี่ยมนี้มันจะลูดง่าย ต้องใช้ดอกหกเหลี่ยมนี่ หกเหลี่ยมก็จะลูดยากแต่ว่า ไอ้ตัวเนี้ยตัวเล็กนี่ก็แกกเล็กเอาไว้อัดได้ตอนอัดแค่แค่อัดอัดตัวเล็กได้แต่ตอนออกถ้าตัวเล็กออกไม่ได้นะตัวเล็กมันจะพังเพราะมันแน่นมากสนิมคราบอะไร ต้องใช้ตัวใหญ่แล้วก็ขันขัน ถ้าขันมันจะลูดไม่ได้เราก็ต้อง คลาย คลายยางแท่นเครื่องนะ คลายยางแท่นเครื่องนะมันจะมีน็อต น็อตล็อก ไอตัวที่แท่นนี่จะมีน็อตล็อกสองตัวแล้วก็มีเดือยเดือยเบอร์สิบสี่นะ เดือยเบอร์สี่ถ้าเราไม่ขันมันก็ไม่ลง แล้วก็ไอ้สามตัวนี้ก็คลายคลายก็ได้ให้มันขยับได้หน่อย คลายเสร็จอย่าเพิ่งคลายหมดนะครับ คลายเสร็จเราต้องเอาแม่แรง แม่แรงนะครับหาพลาสติกหรือยางมาลอง แม่แรงมาหนุนเวลาเราคลายปุ๊บมันจะตกมา พอตกมาปุ๊บ น้ำมันจะส่วนมากน้ำมันจะชอบรั่ว ท่อน้ำ ท่อหม้อน้ำนะ ไอ้ที่เส้นใหญ่ ท่อหม้อน้ำ ที่ต่อเข้าเครื่องเนี้ย พอเราเอายางแท่นเครื่องลงปุ๊บมันบิดตัวมันก็น้ำมันก็จะหก น้ำมันก็ย้อยลงมาพอเราใส่เสร็จแล้วก็ดันแม่แรงขึ้น มันก็จะไม่รั่วครับเพราะว่าท่อท่อที่ต่อเข้าเครื่องนี้มันงอตัวครับน้ำจะแต่พอเราประกอบเสร็จเราเอาแม่แรง เอายึดยางแท่นเครื่องเสร็จแล้วเราก็ เอาแม่แรงดีดขึ้นยึดยางเครื่อง ท่อยางมันก็กลับเข้าที่นะครับน้ำก็แห้งเหมือนเดิม เนี่ยครับบางทีก็แหมหน้าปวดหัว ระบบบางยี่ห้อนี้ขายเป็น เป็นคืบยังไม่รั่วเนี่ยคายแค่ไม่กี่ลงมาไม่กี่เซนน้ำไหล พอเราดีดคืน ท่อไม่เบี้ยวไม่เบี้ยวมันก็ ท่อหม้อน้ำไม่เบี้ยวมันก็ไม่รั่ว อันนี้ส่วนมากจะ คลัตช์แอร์นี่จะชอบดัง คลัตช์แอร์ควรจะเปิดเปิดความเย็นให้เยอะนะครับเพราะว่าผู้เล่หมุนแปดสิบร้อย เราวิ่งแปดสิบร้อยผู้เล่หมุนไวถ้าเราเปิดความเย็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ คลัตช์แอร์มันจับนานครับแต่ถ้าเราเปิด ความเย็นห้าสิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ คลัตช์แอร์ก็ปิ๊กป๊อกปิ๊กป๊อกแถบคลัตช์แม่เหล็กแอร์มันก็จะบางมันก็จะ มีช่องว่างเยอะก็จะดังอันไอ้คันนี้เขาชอบเปิดแอร์ครึ่งเดียว เปิดแอร์สามสิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะมันก็จะคลัตช์แอร์สึกไวแต่ถ้าเปิดความเย็นเยอะก็ คลัตช์แอร์ก็อยู่ได้นาน จะมีปัญหายุ่งยากไอ้ตรงเนี้ย ไอ้ตรงคลาย power คลายสายพาน power นะ ถ้าถ้าไม่ได้จริงๆก็ต้องถ้าขายมาแล้วมันจะรูดจริงๆก็ต้องต่อ เอายางเอายางแท่นเครื่องลงใช่ไหมอย่าลืมหนุนหนุนแม่แรงหนุนแม่แรงอ่างท้องอ่างมันเครื่องแล้วอะไรรอง เนี่ยถ้าคลายคลายมา คลายเครื่องต่ำลงมานะแล้วเราก็ขันถ้าขันไม่ถนัดเราใช้ ใช้นี้ช่วยกันนะ ใช้ข้ออ่อนต่อนะ ต่อไอ้นี่อีกที ต่อช่วย ถ้าเราคลายมาเยอะยังไม่ได้ก็เอาข้ออ่อน ข้ออ่อนข้ออ่อนต่อเข้าไป ขันขันใส่ power ไอ้ที่น็อต power ไอ้ตัวนี้จะออกยากครับน่าปวดหัว โหอันนี้หนึ่งในร้อย ตัวนี้ จะได้ผู้เล่มันอยู่ตรงรู ช่องว่างผู้เล่จะได้ขันน็อตสิบสี่น็อตตัวนี้มีปัญหามากนะมันชอบแน่น ถ้าทำท่าจะรูดเราก็ไม่ต้องไขเราก็ต้องคลายยางแท่นเครื่องแล้วก็ปล่อยมันย้อยลงมาแล้วก็ เอาด้ามยาวต่อเพื่อที่จะไขไขตัวนี้ให้ได้ เนี่ยถ้าถ้ามองแนวราบมันมันขันไม่ได้แต่ถ้าเราย้อยยางแท่นเครื่องลงมาย้อยยางแท่นเครื่องมาเราก็จะขันได้ เนี่ยไอตัว power นี้ปัญหา โลกแตกปัญหาหน้าปวดหัวเลยนะเพราะบางคนนี่ขันแน่นจัดพอหลายปีสนิมสนมกินโอ้โห ช่างคนต่อมาจะไขก็โอ้โหงานเข้าครับลำบากเหลือเกินครับ เนี่ยครับ เหมือนจะง่ายครับ แต่ไม่ง่าย ต้องเบาๆนะครับ อย่าให้ งัดไปโดนผู้เล่ตัวอื่นแตกนะครับ งานเข้า